สวัสดีค่ะ สวัสดี FC กินข้าวกินยาเรียบร้อยแล้วก็ มาพาสองแม่ลูกนะคะ ไปกินหญ้านะคะ อ้าว เอาลำให้เมื่อคืนนี้นะคะ ไม่ยอมกินเลยนะ ลำของคุณแม่ สาครสนับสนุนมาหนึ่งกระสอบนะคะนี่ แม่ดาก็ลองเอาให้กินนะนี่ ไม่ยอมกินเลยนี่อ๋อนี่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 โอ้ยถ้าเป็นวัวที่บ้านแม่ดานะ หนึ่งกระสอบก็ไม่เหลือค่ะ นี่ ไม่เคยกิน เป็นวัวบ้านนอกบ้านนอก เอานี่ผู้ใหญ่ใจดี เอามาบำรุงนะนี่นี่นี่ดูดูดู วัวของแม่ดานะเอาใส่ผสมน้ำเหมือนหมูก็กินค่ะที่เราผสมน้ำให้เหมือนเราให้หมูกินเหมือนให้เป็ดกิน มันกินผงๆแบบนี้ก็กินค่ะเวลาเราตัดต้นกล้วยเนาะหน้าแล้งไม่มีหญ้านะตัดต้นกล้วยแล้วก็เอาลำอ่อนนี่แหละโรยโรยโรยผสมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ มันก็จะกินหมดเลยค่ะ แต่อันนี้โอ้ยน่าเสียดายจังเลยกิน โอ้ยแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอุตส่าห์อยากให้บำรุงนะเนี่ย มัน วิตามินเยอะ ถ้าวัวกินลำมันจะอ้วนเร็วนะคะจี อ้วนเร็ว กินลำอ่อน นะ ต้องรีบไปแพ็คน้ำปลาร้าก็เลยยังไม่ได้พัฒนาเก็บปุ๋ยหรอก FC ก็ อย่าดราม่าแม่ดาเลยนะ คนเรามันก็ต้องมีรักโลภโกรธหลงนะ ไม่มีใครหรอกจะดีเหมือนพระอิฐพระปูนนะคะ ที่จะไม่โกรธไม่เสียงดังนะคะ FC บางทีคนทำมันก็เหนื่อยนะคะมันก็ เสียงดังเป็นธรรมดานะคะหรือว่า โกรธเป็นธรรมดานะคะ บางทีเราเหนื่อยมันก็ต้อง โกรธนิดนึงนะคะ ไปพาสองแม่ลูกไปกินหญ้าก่อนไปเดิน วันนี้จะไปทางด้านหน้านะคะ บางทีแม่ดาก็วิ่งนะวันหนึ่งแม่ดาก็เดินไม่รู้กี่รอบนะ เที่ยงก็ไปเอาน้ำให้เนาะ แล้วก็ต้องคอยดูตลอดนะ คอยดูว่ามัน มีหญ้ากินไหมมันไปเกาะเกี่ยวพันต้นไม้ หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้ามันมีที่แปลนๆโล่งๆนี้ก็ดีแต่ว่ามัน บางทีเราผูกมัดไว้มันก็ต้องมี ต้นไม้มี กอหญ้านี่มันก็ติดหมดเลยนะนี่ โอ้ ไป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  แม่ดาต้องมากันกลัวน้องเขาจะมาเดินผ่า ปอเทืองนะคะ โอ้ดอกมันรู้สึกว่าปะล่อมปะหล่อยหน่อย สองแม่ลูกก็กินหญ้าโอ้โหดอกแค นี่ดอกแคต้องเก็บไปแกงเนาะ ไปแกงไปนึ่งค่ะ นั่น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 ยา ยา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  ไป นั่นว่าแล้ว อุตส่าห์กันอยู่ก็ยังเข้าไปเนาะออกมาลูกออกมา ออกมา ไปกับแม่เร็วไปกับแม่ เออนั่นแหละ ไป กันอยู่ไม่อยากให้วิ่งเข้าในสวน ปอเทือง ตอกหลักก่อนนะ ให้มันกินหญ้าอยู่แถวนี้แหละ ค่อยๆเล็มไป ข้าวนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต้องเลิกกับไปตั้งนาน
เออระบบเขานะไม่ใช่ระบบเรา เออ
ที่ว่าส่งด้วยกันถ้าเราไว้เย็นก็มันจะไปคนละวัน
ใช่ระบบมันไม่เข้า
สวัสดีค่ะมาเด้อ FC มาแพ็คน้ำปลาร้าด้วยกัน
คนที่ไปรอบเช้าก็ได้รับ
ถ้า FC อยากจะสั่งก็สั่งได้เลยนะคะ
ไปคนที่ไปรอบเย็นก็
มันก็ไม่เร็วแล้วก็ต้องไปด้วยกัน
สั่งที่วังสูได้ไหมคะถ้าเลยมันไกลค่ะ
มาเลย มา
สั่งที่เลยมันไกลนะคะดาด้าสั่งตรงนี้ได้ไหมคะ อืม
ทำไปร้องไป
อืม
ใครจะเป็นผู้โชคดี ถ่ายทอดไปกับค่อย ค่อยจะได้หาย
ยาชี
จะเปลี่ยนเหรอจะ
ยาชีไปกับพวกเลย พวกไม่ต้องให้พี่นะพี่ไม่อยาก
ตอนเย็นเราไปบ้านม่วงอีกนะ
เอ้าไปกับพวกอีกแล้ว
ไป แล้ว
ตอนเย็นเนาะ
ไปตอนเย็น
ตอนนี้ ก็ไปย่างเลยตลาด
ไปด้วยไหมยังไม่เคยได้ไปเลยเนี่ย
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน
เออ
ไปเด้
ไม่ต้องเถียงกันร้านเอาเลิกเลย
ถูกใจไปเลยไม่ต้องเรียกกันเอาเลิกกันเลย
วันที่15
ร้านอะไรร้านอะไรเขาไปเอาช่วงงานอยู่เขาเลิกกัน
ไปเติมน้ำมันว่า
เอาดาด้ามีผิดหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
มีหยิบผิดไหม มีหยิบผิดไหมบินนี้แดงสี่ส้มสองมันเหลือแค่ส้มสองอยู่ตรงเจ้าอันนี้บอกเออ แล้วแดงสี่เด้
ไม่เห็นแดงแดงขาว
ไม่มี แดงสี่ส้มตัวนี้ส้มสอง
วันก็ไม่ได้
ไม่เป็นไรเอามาใส่กันเจ้าให้ไปเลย
ไม่ซื้อก็ได้
เอาแดงมาเดี๋ยวเราก็จะแพ็ค
ก็ได้
นี่ไงเราดูแดงสี่ส้มสอง
ไม่ได้จะไปซื้อเสื้อผ้า
มันมีแต่ไม่ใช่ของคุณ
พอนะ
โอ้ยคือตอนนั้น ได้ไปมีร้านประจำ
อยากไปอยากไปซื้อผักก็ไม่มีผักกินเลยเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยไม่มีผัก
ไม่ได้บอกกันว่า
ไปแล้ว
กินข้าวเก็บมาได้ทุกวันเกรงใจเขา
ก็จะพาไป
เดี๋ยวประดาให้
แต่ว่าแต่ว่าส่งบอกไอ้นี่นะ
ไม่มีแต่ชุดใหญ่เหมือนเนาะ
ส่งบอกไอ้นี่แหละ
แต่ก็หอมเขา
ไป
ไปบ้านที่คนไป
หนึ่งเดี๋ยวมันจะหลง
ทำไม่มาเลยบอก
ที่ชอบ
เดือนแล้ว
ในภาษา
เอาล่างมาไปเนี่ย เอาล่างมาให้หน่อย
หลังอะไร
อันนี้พอโอ้โห โอเคเรียบร้อยในสีส้มสองไป
ได้เลย
ไปต่อไปก็ถุงใหญ่นะตอนนี้
ก็จะไปซื้อไม่ต้อง
ไม่รู้ว่าเราห่อนะตอนสอง
ป้าไปขายที่พูดแต่ว่าเรา เอ๊ะนั้นเราพูดแต่
เรียบร้อยแล้ว
คุณจะตั้งแต่ว่าเอ๊ะคุณลงมาตั้งแต่เดี๋ยวว่าเลย
กิน
กินแต่ว่า
กินตกลงมันต้องตัวไปอีก
แตงก็ปลูกแล้ว200ประมาณ
ไป
มันก็ปลูกเออ น้ำถั่วเขาก็ยังอยู่เลย ต่อน้ำไปดู น้ำต่อไป ก็คือผักอะไรนะ
ไป
ไม่ต้องไปที่ร้านเลย ที่เป็นของว่าไปอะไรก็กินรถไปที่ไหนเลย มันที่แต่ให้มันเลี้ยงหมาที่นั่งหมาแล้ว ไปเลี้ยง
อันนี้
หน้าของเรานะคะ
ก็เขียนเลย
หอมขนาดหอม โมเป็น ไปตลาดนั่นแหละเขียนที่ไม่ได้
เอาของอยู่นะ
นี่มัน หอมแบ่งหอมแบ่งที่เขาพูดถึงว่าเขาขายที่ ก็จะเงินที่เลยที่พักงานจะมาอะไร ที่จะมาตั้ง600 700 800ซื้อมาซื้อนมซื้ออะไรนี่เลยนะซื้อขายก็ไป
ที่หลัง
เฮ้ยบ้านมัน
นะ
ก็หอย
เอาเจ้าใส่เลย
ไปบอก
เออเพราะว่าก่อนที่ทำไม่ดีเลยเราก็ไม่ได้ตามเลยของใคร
ไปบอกเรื่อง
นะ เราต้องส่งให้ส่งไม่โดน
แดงหกส้มหก โอ้โหใหญ่เลย
เอามาตรงนั้นไม่ได้ไป
ของที่ตรง
โอ้ยนี่มันมีมันต้องมีอันแรกมันต้องมีครั้งแรกแล้วก็มีครั้งต่อไป เออดีแล้วแปะไว้ไม่ต้องคนได้ ไม่เชื่อเลย
เสื้อเลย
ต้องหาตรงไหนเรามา
โอ้ร้านเสื้อผ้าก็อยู่ตรงนี้หรอเดี๋ยวร้านเสื้อผ้าไม่ได้เก็บทีหลัง เสื้อผ้าแต่เก็บก่อนเดี๋ยวมีแต่แนวที่ เก็บหมดแล้วไม่มีเขาว่าข้าวเขาว่าเขาว่าที่หาหรอกที่เก็บไม่พอมันไม่ได้เป็นของยาก
มันจะไม่ได้เป็นของยาก ตัดสินใจเมื่อคืนนี้
ตัดสินใจจะไม่เอาใช่ไหม
ก็จะไปเอาแล้วไปเอา
ตัดสินใจแต่ว่าแรกไม่ได้ไม่ใส่ก็ไม่กลัว จับวางจับวางไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะมาใหม่ว่ะ
กลับมากลับมาเดี๋ยวมาซื้อ ลังเลไม่ได้ ก็จะไปเอาแล้ววันนี้ มีแต่หนังมีแต่เด็ก
ต้องไปเอา
เดี๋ยวว่ากันเอามากูก่อนเอามาเอาก่อนเอางามงามเนาะ สวยเนาะสวยเนาะ ตัดสินใจซื้อมาไว้
เดี๋ยวไปต้อง
ใจไปอีกรอบนะ
เราก็ไม่ได้กินบุหรี่เดี๋ยววันนี้จะไปไหนได้ต้องไปเก็บร้านเลย
เสื้อตรงนั้นจะไปกับเอฟ กับเสื้อตรงนี้เลย เพื่อที่เวลาก่อนไหนก็ไม่ค่อย ถูกใจ ไปหามองใช่ไหม ที่จะไปบ้านจะเชื่อกินโก้ ค่อย
พี่บินโทรมาให้เอาเงินล้านหรือเปล่าพี่บินโทรมาให้เอาเงินล้านหรือเปล่า
นะเสื้อมันไปแล้วนะ
เราไม่ได้ค้าให้เราจ้ะ อะไรนี่
ไม่เป็นไรใช่ไหม